สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเรื่องการประเมิน Competency มาคุยกันสักหน่อย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของ Competency หรือภาษาไทยที่เราแปลว่าสมรรถนะ ซึ่งอาจจะแปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ก็คือเรื่องของตัวพฤติกรรมเนี่ยแหละฮะในการทำงานของพนักงานเนี่ย จะทำยังไงที่จะทำให้ Manager สามารถที่จะประเมิน Competency ได้ตรงกับพฤติกรรมจริงๆของพนักงาน เพราะว่าถ้าเทียบ Competency กับ KPI ที่เราคุยกันไปเมื่อวานเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นชัดเจนว่า KPI ถ้าเรากำหนดดีๆ เราวางเป้าหมายกำหนดตัวเลขไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเนี่ย แล้วถ้ามีข้อมูล มีการเก็บรวบรวมข้อมูลในแต่ละช่วงเวลา มันทำให้เราสามารถที่จะประเมินผลงานในมุมของ outcome ก็คือผลลัพธ์ความสำเร็จที่วัดได้อะครับของพนักงานได้ชัดเจนมาก ตรงไปตรงมาเป๊ะนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ออกมาด้วยตัวเลขแบบไหน เราตั้งเป้าแบบไหน มันสามารถประเมินชนกันได้เลย แต่ในมุมของพฤติกรรมพนักงานนี่สิ ที่ทุกองค์กรผมว่าเกือบ 100% เวลาเรามีการบริหารผลงานหรือประเมินผลงานพนักงาน เรามักจะมีการกำหนดอยู่ 2 มุมโดยปกตินะฮะ ก็คือมุมเรื่องของ KPI ก็คือผลลัพธ์จะต้องทำได้เท่านั้นเท่านี้ แล้วแต่หน้าที่และความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งกันไป และอีกมุมหนึ่งที่กำหนดไว้ก็คือตัว competency หรือมุมพฤติกรรมของพนักงานนี่แหละฮะ ส่วนใหญ่ competency ก็มักจะถูกกำหนดจากตัว core value ขององค์กร จะได้ไปในทางเดียวกันเป็นตัวเดียวกันนะฮะพนักงานก็จะสามารถแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่องค์กรต้องการได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถจะเอามาใช้ในการบริหารหรือประเมินผลงานพนักงานได้ด้วยอีกทางหนึ่ง ประเด็นที่ตามมาก็คือ competency เราจะประเมินยังไง ที่จะทำให้มันออกมาแล้วแฟร์ตรงไปตรงมา ไม่เป็นความรู้สึกของผู้ประเมิน ประเด็นพวกนี้มันเป็นความท้าทายนะครับ ผมอาจจะมองว่า ถ้ายากถามว่ายากไหมมันก็ยากส่วนหนึ่งที่จะทำให้ Manager ประเมิน competency ของลูกน้องออกมาแบบชัดเจนนะครับ ก่อนจะไปถึงวิธีการประเมินให้มันตรงไปตรงมาเนี่ย เราคงต้องมาคุยกันในประเด็นที่ว่า competency มันคืออะไรกันแน่ หลายองค์กรเวลาเขาทำ competency ขึ้นมา เขามักจะมองแค่เพียงตัวชื่อของ competency แล้วก็มีนิยามนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่น competency ที่ชื่อว่า teamwork อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะนิยามว่าก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะฮะ การมีปฏิสัมพันธ์อย่างสุภาพชนอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีนิยามที่เขียนออกมาแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะประเมินพนักงานว่าเขามี teamwork ตามนิยามนี้ได้หรือไม่ มันไม่ใช่แค่เพียงการมองหน้าพนักงาน แล้วก็ใช้ความรู้สึกว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้เด็กคนนี้มันทำงานกับคนอื่นได้หรือเปล่า มันเป็นเซนส์ของความรู้สึกของนาย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมีปัญหาแน่ในการประเมิน competency แต่ competency ที่ดีถ้าเราจะประเมินให้ตรงแล้วก็ถูกต้องนะครับ หัวหน้าหรือผู้จัดการของพนักงานคนนั้นจะต้องคอยสังเกตพฤติกรรมตามที่ระบุเอาไว้อะ พฤติกรรมก็คืออย่างสมมุติว่าเราใช้คำว่า teamwork teamwork เนี่ยถ้าพูดคำนี้คำเดียวหรือเอา definition หรือนิยามที่เขียนไว้ประมาณสัก2บรรทัดมาตีความ ผมเชื่อว่านายจะตีความอย่างหนึ่งลูกน้องจะตีความอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาประเมินเนี่ยถ้ามุมมองของ2คนนี้มองไม่ตรงกัน มันก็มีปัญหาขึ้นมาทันทีถูกไหมฮะดังนั้นตัว competency เราต้องมองเป็นชุดพฤติกรรม ของตัวนั้นนะฮะอย่างเช่นคนที่ทำงานเป็นทีมกับคนอื่นได้ดีเขาจะต้องมีพฤติกรรมหลักๆที่แสดงออกให้เราเห็นนะครับมีอะไรบ้างแล้วเราก็เขียนเป็นชุดพฤติกรรมเลยเช่นเมื่อถึงเวลาประชุมพนักงานที่ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีจะพูดจาให้เกียรติคนอื่นจะไม่โต้แย้งด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะครับหรือว่าชี้หน้าด่าคนอื่นอะไรก็แล้วแต่คือมันจะต้องแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมพวกนี้ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเคลียร์กันนะฮะว่าสุดท้ายแล้วถ้าทั้งปีเราคอยสังเกตให้ดีแล้วเนี่ยพนักงานพฤติกรรมโอเคเลยเข้าข่ายว่าแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่ดีตามนิยามตามชุดพฤติกรรมที่เรากำหนดไว้เราก็จะได้ประเมินเขาได้อย่างถูกต้องตรงไปตรงมานั่นเองพนักงานเองเขาจะได้รู้นะฮะว่าปีนี้ตัวพฤติกรรมพวกที่เขาต้องแสดงออกมันต้องมีอะไรบ้างกรณีถ้าเราคุยกับเขาตั้งแต่ต้นปีนะฮะว่า competency 5 ตัวของบริษัทเรานะคุณต้องแสดงพฤติกรรมอะไรให้ทางพวกผมเห็นบ้างเนี่ยนะฮะแล้วก็เซตขึ้นมาเลยเป็นชุดพฤติกรรมที่ชัดเจน ถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ประเด็นการประเมิน competency มันจะลดความยากลงไปได้นิดหนึ่งละผมว่าอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งละ นะเพราะว่าอะไรเพราะมุมมองของนายกับลูกน้องมองในมุมเดียวกันละ คราวนี้ตัวพนักงานเองเนี่ยประเด็นคือเขาไม่ได้ทำงานกับเรา 24 ชั่วโมงถูกไหมฮะแม้กระทั่งใน 8 ชั่วโมงที่ทำงานด้วยกันยังมีบางจังหวะที่นายจะต้องไปประชุมที่อื่นบ้างหรือพนักงานจะต้องไปติดต่องานข้างนอกบ้างซึ่งมันทำให้เราไม่เห็นพฤติกรรมในช่วงนั้น ใน competency แต่ละตัว ดังนั้นถ้าจะให้มันแม่นยำชัดเจนยิ่งขึ้นเราก็คงต้องอาศัยคนที่พนักงานคนนั้นนะครับไปทำงานด้วยช่วย feedback มาหน่อยช่วยประเมินให้หน่อยได้ไหมว่าจังหวะที่คุณทำงานกับเขามาทั้งปีเนี่ยครับเดือนละหลายหลายครั้งที่ต้องมีการประชุมกับผู้จัดการอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยฮะให้ผู้จัดการฝ่ายคนนั้นช่วยประเมินในมุม competency มาให้หน่อยว่าในระหว่างที่คุยกันทำงานด้วยกันเนี่ยเด็กคนนี้หรือพนักงานคนนี้ teamwork เป็นยังไงนะครับเรื่อง problem solving เป็นยังไง service mind เป็นยังไงอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ competency ของแต่ละแห่งนะครับ มันก็จะสามารถช่วยในอีกมุมมองหนึ่งได้เช่นกัน พอผมพูดอย่างนี้หลายท่านก็บอกมันก็เหมือน360องศาใช่ไหม ความจริงคืออาจจะไม่ครบวงนะฮะคือเรามองว่าผู้ถูกประเมินคนหนึ่งก็คือพนักงานคนหนึ่งเนี่ยแทนที่จะถูกนายคนเดียวมองเราก็ให้นายข้างๆนะผู้จัดการฝ่ายข้างๆที่พนักงานเราจะต้องไปดิวด้วยไปปฏิสัมพันธ์หรือประสานงานด้วยเนี่ยช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอาจจะให้เพื่อนร่วมงานของเขาเองที่ทำงานด้วยกันประชุมด้วยกันตลอดเวลาเนี่ยช่วยประเมินระหว่างกันหน่อยได้ไหม เพื่อลด bias ของนายลงเพื่อเพิ่มมุมมองบางมุมที่นายมองไม่เห็นสุดท้ายก็คือเพื่อทำให้การประเมินครั้งนั้นในตัว competency นะครับมันมีความเป็นธรรมแล้วก็ตรงกับพฤติกรรมของพนักงานหรือใกล้เคียงกันนะฮะกับพฤติกรรมของพนักงานคนนั้นจริงๆพอพูดแบบนี้ปั๊บบางองค์กรก็บอกโอ้มันยุ่งยากนะฮะมีเครื่องมือไหมที่จะสามารถที่จะประเมิน competency ได้เลยตรงไปตรงมาผมบอกได้เลยว่าไม่มีเครื่องมือแบบนั้นเลยยกเว้นอีกหน่อย AI จะ detect พฤติกรรมของพนักงานตั้งกล้องมันทุกมุมของบริษัทเลยแล้วก็สามารถ detect พฤติกรรมได้หมดแล้วก็เอาพฤติกรรมตรงนั้นไปตีความออกมาเป็นคะแนนนะเราคงต้องไปตั้ง AI ตั้งอัลกอริทึมบางอย่างเพื่อให้มันประเมินอนาคตอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าอันนั้นมันก็จะทำให้รู้สึกว่าถูกจับผิดถูกมองอยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะอิสระในการทำงานมันหายไปผมว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพนักงานอาจจะไม่อยากทำงานที่นี่เลยก็ได้ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาพวกนี้บางครั้งเราอาจจะต้องยอมที่จะมีระบบบางอย่างเพื่อถ่วงดุลนะครับ ยุ่งยากไหมอาจจะยุ่งยากในช่วงแรกตอนเซตระบบที่จะให้ manager ข้างๆช่วยประเมินพฤติกรรมหรือ competency พนักงานคนนี้ให้หน่อย แต่ถ้าเราเริ่มแล้วเนี่ยมันมีกรรมการในการประเมินคะแนนพวกนี้มากกว่า1คน มันก็จะเหมือนกีฬาที่วัดกันด้วยตัวเลขตรงๆไม่ได้อะครับเช่นที่ผมเคยยกตัวอย่างในพอดแคสต์ตอนเก่าๆอย่างเช่นพวกนักกีฬายิมนาสติก ที่เขาแข่งอะฮะตีลังกาหมุนหมุนหมุนกับห่วง2อันนะครับแล้วก็ลงถูสู่พื้นได้นิ่งสนิทพวกนี้มันไม่มีตัววัดที่ไปวัดเขานะฮะหรือเครื่องมือวัดแบบเป๊ะๆว่านี่คือ90องศาจริงๆนี่คือ180องศาเพี้ยๆเนี่ยมันมีเครื่องมือวัดแบบนั้นอาจจะมีแต่เราก็ไม่ได้ใช้พวกนี้ไปในการวัดเราก็ยังคงใช้ดุลพินิจของกรรมการแต่กรรมการจะมีมากกว่า1คนแน่นอนบางรายการนี่มีกรรมการเป็น10คนเลยนะครับถ้าเป็นรายการแข่งขันกีฬาแบบระดับโลกนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนึงของการประเมินสิ่งที่มันวัดไม่ได้หรือในประเทศไทยเองถ้าท่านผู้ฟังเคยดูรายการพวกการแข่งขัน Reality Show นะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะฮะในยุคนี้ก็จะเป็นเรื่องของรายการทำอาหารเนี่ยนะฮะที่มาแข่งขันกันโดยที่มีเชฟที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพจริงๆมาให้คะแนน ซึ่งรสชาติอาหารนะมันวัดไม่ได้ถูกไหมฮะคำว่าอร่อยมันวัดกันยังไงมันวัดไม่ได้แต่มันสามารถที่จะประเมินได้โดยอาศัยผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้แล้วก็รู้ว่าอาหารที่อร่อยมันเป็นยังไงหลังจากนั้นคนเดียวไหมก็ไม่นะครับรายการพวกนี้จะมีมากกว่า1คนแน่นอนเท่าที่ผมเห็นก็คือ 3-5 คนอะประมาณนั้นในการที่จะให้คะแนนแปลงร่างความรู้สึกของเขามาเป็นคะแนนแต่คะแนนที่ให้ก็ไม่ใช่เป็นแบบอยากให้อะไรก็ให้มันก็จะมีเกณฑ์ของมันเช่น ความสวยงามนะฮะความคิดสร้างสรรค์นะฮะการทวิสอาหารปกติไปเป็นอาหารที่มันมีความสร้างสรรค์มากขึ้นรสชาตินะครับการชูวัตถุดิบอะไรพวกนี้ถ้าท่านเคยดูรายการพวกเชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ยนะฮะเราจะเห็นว่าเขาก็ยังมีเกณฑ์แต่เกณฑ์พวกนี้ไม่ได้ถูกประเมินด้วยเชฟเพียงคนเดียวก็ต้องมีเชฟมืออาชีพจากหลายๆแหล่งเพื่อมาถ่วงเรื่องของ bias ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการประเมินสิ่งเหล่านี้ที่มันวัดกันเป๊ะๆไม่ได้ด้วยไม้บรรทัดนะครับ เช่นกันนะฮะในมุม competency ก็เหมือนกันถ้าเราต้องการจะประเมินพฤติกรรมของพนักงานว่าสอดคล้องกับ คุณค่าหรือค่านิยมหรือสอดคล้องกับนิยามที่เราต้องการให้เขาแสดงออกไหมนั่นแปลว่าเราก็ต้องสังเกตอันที่1ถ้านายสังเกตได้ไม่ครบตลอดเวลาก็ต้องให้คนอื่นช่วยสังเกตแล้วก็ให้คนอื่นช่วยให้คะแนน สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้การประเมินเนี่ยมันถูกประเมินออกมาในมุมพฤติกรรมจริงๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะซึ่งอันนี้อาจจะยากนิดนึงถ้าเมื่อไหร่เรามีการให้คะแนนเรื่อง competency ผมมองว่าเมื่อใดก็ตามที่พนักงานแสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับ competency ตัวนั้นให้เราเห็นเลยเนี่ยนะฮะเราคงต้องมีการ feedback เขานะครับว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำได้ตามนิยามนี้เลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กู๊ดมากหรือในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี 2-3 ครั้งเมื่อวันไหนระบุให้มันชัดไปเลยนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่มีการประชุมร่วมกับฝ่ายโน้นผมเห็นพฤติกรรมว่าคุณขึ้นเสียงกับผู้จัดการฝ่ายเนื่องจากความไม่พอใจซึ่งถ้าเทียบกับ competency ที่เรากำหนดไว้ในมุมพฤติกรรมคือตอนนี้คุณ control อารมณ์ตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นทีมเวิร์กของคุณในเดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้แสดงพฤติกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานที่บริษัทต้องการนะซึ่งพนักงานก็จะยอมรับได้ง่ายขึ้นเพราะว่า เขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นเองแล้วเวลามันก็ไม่ได้ผ่านไปนานนักถูกไหมฮะในการให้ feedback ตรงนั้นพนักงานอาจจะมีข้อโต้แย้งอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับท่านก็ต้องรับมือกับข้อโต้แย้งเหล่านั้นว่าอย่างเช่นผมโกรธจริงๆนะครับพี่อย่างเงี้ยเราก็บอกว่าโกรธก็จริงผมเข้าใจนะครับถ้าเป็นผมผมก็คงโกรธเหมือนกันเพียงแต่ว่าในการแสดงออกเพื่อให้ทีมเวิร์กมันเดินได้ เราก็ควรจะระงับความโกรธเพื่อทำให้คุณเนี่ยเป็นมี competency เรื่องทีมเวิร์กที่เข้าข่ายมาตรฐานเป็นที่ยอมรับผลงานคุณก็จะดีด้วยอนาคตคุณก็จะได้เป็นตัวอย่างที่ดีอะไรก็ blah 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 ไปนะฮะเราก็สามารถจะให้เหตุผลแล้วก็ให้ Feedback ในมุมพัฒนากับพนักงานได้ พอถึงเวลาประเมินเข้าจริงๆ ถ้าทุกเดือนเรามีการคุยจุดดีจุดไม่ดี แล้วตอนปลายปีเรามาชั่งกันเนี่ย ผมว่าผลการประเมินมันออกมามันไม่ได้ค้านสายตาคนอื่น 1 นะฮะ 2 แล้วก็ไม่ค้านสายตาตัวพนักงานด้วย เพราะอะไร เพราะเราคุยกันอยู่ตลอดไงฮะ ประเด็นสำคัญคือในการประเมิน competency ที่มันมีปัญหากันเยอะๆเนี่ย คือต้นปี ไม่เคยคุยเลย บางที่นี่หนักกว่านี้นะฮะ แทนที่จะให้อ่านนิยามหรือชี้แจงว่าพฤติกรรมที่เราคาดหวังคืออะไร ไม่คุยเลย รู้ก็มี competency 5 ตัวนี้นะ พนักงานไม่รู้เลยว่าเขาต้องแสดงพฤติกรรมแบบไหนที่เรียกว่าตรงกับสิ่งที่องค์กรต้องการ หนักไปกว่านั้นระหว่างปี พนักงานทำดีมีพฤติกรรมอะไรออกมาให้เห็นขัดหรือไม่ดีนะครับ หรือไม่ตรงก็ไม่เคยคุยกัน พอถึงเวลาปลายปีมานั่งประเมิน ผมว่าปัญหามันเกิดแน่นอน มุมมองของลูกน้องก็บอกว่าอ้าวนายไม่เห็นบอก ผมก็นึกว่าอันนี้แสดงออกมาแบบนี้ดีแล้ว หัวหน้าก็บอกว่าเฮ้ยผมจดไว้หมดเลยนะมันก็จะเป็นปัญหาตามมาว่าพนักงานเองก็จะไม่ยอมรับผลการประเมินจากหัวหน้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะทำระบบการประเมิน competency ให้เรียกว่าดีขึ้นอาจจะไม่ใช่ 100% นะฮะระบบนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ 100% แน่นอน ก็คือ1นะครับสรุปนะฮะต้องเริ่มจาก 1 ชี้แจงประเด็นชุดพฤติกรรมของแต่ละ competency ให้พนักงานคนนั้นเห็นภาพที่ชัดเจน ว่าเราต้องการให้เขาแสดงพฤติกรรมแบบไหนที่เรียกว่า good แบบไหนที่เรียกว่าไม่ good นะครับคุยให้เขาชัดเจนเข้าใจภาพเดียวกัน หลังจากนั้นในแต่ละเดือนก็ได้ครับ ให้มีการพูดคุยกับเขาเป็นประจำว่าที่เขาแสดงออกมาในแต่ละเดือนเนี่ยใน competency แต่ละตัว มันมีอะไรตรงอะไรไม่ตรงบ้าง อะไรที่ต้องพัฒนาต้องปรับปรุงเราบอกเขาได้หมดนะครับ โดยเวลาบอกก็ต้องยกตัวอย่างหลักฐานชัดๆนะฮะในการพูดคุยกัน ถ้าทำอย่างนี้ทุกๆเดือน 12 เดือนผ่านไป เดือนที่ 12 มาประเมิน มันไม่มีทางมีปัญหา อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆในการจูน แต่ผมว่ามันเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น อีกทางหนึ่งอันที่ 3 ก็คือหาคนอื่นช่วยมอง ในมุมพฤติกรรมของพนักงาน ว่าช่วยมองหน่อยอาจจะไม่ต้องเต็มวง 360 องศาก็ได้ แต่เป็นลักษณะที่ให้นายช่วยมอง ให้เพื่อนช่วยมอง ส่วนลูกน้องเขาอาจจะยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องมาประเมินนาย เราก็อาจจะ ค้างเอาไว้ก่อนนะครับ โดยไม่ต้องเต็มวงเอาครึ่งวงกลมอะฮะ180 องศาก็ยังดีนะครับ เพื่อถ่วงดุลเรื่องของ bias ที่อาจจะเกิดขึ้นจากหัวหน้าซึ่งอาจจะมองไม่ครบทุกมุม นะจริงๆหัวหน้าอาจจะไม่ได้เกิด bias หรือว่าตัวเองอาจจะไม่ต้องการจะ bias นะฮะเพียงแต่ด้วยบางมุมที่ลูกน้องโชว์หรือต่อหน้าเขาอาจจะทำได้ออกมาค่อนข้างดีในมุมที่หัวหน้าเห็น แต่คนอื่นล่ะเห็นยังไงก็อันนี้ก็มีส่วนในการช่วยกัน เพื่อจะดูพฤติกรรมของพนักงานได้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นวันนี้ก็น่าจะพอช่วยให้ท่านเอาแนวคิดต่างๆเหล่านี้นะครับไปพัฒนาปรับปรุงวิธีการประเมินในมุม competency ของท่านให้มันชัดเจนแล้วก็เป็นธรรมกับพนักงานมากขึ้นนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับขอบคุณครับ